โปรนี้มีให้ทั้งชีวิต คู่รักพระเอกดังคบ 9 ปีหย่อนภาพหวานแบบรัวๆ เป็นอีกหนึ่งคู่ที่คบหาดูใจกันมานานมากสำหรับคู่ของโบว์ เบญจวรรณ อาร์ดเนอร์ กับนักแสดงหนุ่มก๊อต จิรายุ ตันตระกูล ซึ่งตอนนี้เข้าสู่ปีที่ 9 แล้ว แต่บอกเลยว่าแม้จะคบกันมานาน แต่ความหวานของทั้งคู่นั้นไม่จางหายไปเลย และมักจะมีภาพหวานๆในกิจกรรมต่างๆ ที่ทำด้วยกัน มาให้คนโสดอิจฉาเล่น ล่าสุดทั้งคู่พร้อมแก๊งเพื่อน แพ็คกระเป๋าไปเที่ยวทะเลที่ภูเก็ต งานนี้แต่ละคนแซ่บไม่ยอมน้อยหน้ากัน แต่เรื่องความหวานต้องยอมให้กับคู่ของโบกับก๊อตที่ถึงจะมีเพื่อนร่วมทริปด้วย แต่ก็ยังมีช็อตหวานๆมาอวดแฟนๆตลอด แถมงานนี้ยังลุ้นข่าวดี เชียร์ให้แต่งงานกันเพียบค่ะ